ไอ้นโม มึงจะหนีให้พวกกูเหนื่อยทำไมวะ ในเมื่อมึงก็มาให้กูฆ่าถึงที่นี่แล้วนะฮะ
ชั่ว ผู้หญิงเองก็จับไปขาย แล้วนี่สัตว์ เองก็ขายอีก พระอธิวัฒน์เนี่ยเองใช่ไหมที่เป็นคนเอาไปขาย
มึงนี่ฉลาดนะเนี่ย ไอ้คนฉลาดอย่างมึงเนี่ยนะ อายุมันมักจะสั้นเว้ย
ไอ้บอกข้ามานี้เองพาเจ้ากุจิไปไว้ไหน
เฮ้ย
หยุดทุกคนวางอาวุธ วางอาวุธ เร็ว แกพาเจ้ากุจิไปไหน
เราจะรีบสืบเพื่อขยายผลว่าสัตว์เหล่านี้ถูกส่งไปที่นั่นจริงหรือเปล่า รวมทั้งของที่รับแจ้งความไว้แล้วด้วย จากนั้นจะเชิญคุณมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ได้ครับงั้นขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ไอ้นโม มึงจำไว้เลยนะแล้วมึงก็ไปบอกไอ้พวกชาวบ้านด้วย อย่าให้กูออกไปได้นะ รับรอง พวกมึงอยู่ไม่เป็นสุขแน่
พูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็โดนอีกคดีหรอกเสียเข้ม
มึง โอ้ย
เมื่อคืนที่จังหวัดสุรินทร์ มีการจับกุมผู้มีอิทธิพลที่ลักลอบค้าสัตว์คุ้มครองได้ โดยมีหลักฐานว่าเคยก่อคดีลักขโมยโบราณวัตถุ รวมทั้งล่อลวงหญิงสาวไปค้าประเวณี
เฮ้ย เฮ้ยนั่นนะโมไหมอ่ะนั่นนะฮะ ที่ว่าบาดเจ็บอยู่น่ะฮะ
และลักลอบ
นั่นแหละใช่ใช่
มากมาย
โอ้โหนี่พี่นโมกินอะไรเข้าไปเนี่ย โอ้โหอยากจะเป็นฮีโร่ซะเหลือเกิน
แม่
เฮ้ยอะไร
มานี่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 เร็วฉันมีข่าวดีจะบอกฟังดีๆนะแม่
อะไรอะไร อะไรล่ะ ฮะ ฮะ
ที่ตลาดอะเขาบอกกันว่าไอ้เสียเข้มมันถูกจับไม่ต้องใช้หนี้แล้วแม่
ฮะ โอ้ย ดีใจด้วยเว้ย
น้ำตาจะไหลเลย
ดีดีดี
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวก่อน อุ้ยนางน้อยแม่นางน้อยมันโทรมา
เหรอ ข้าจะพูดกับหลานก็จะบอกข่าวดีมัน
เอาเลย
น้อย
จ้ายาย น้อยเห็นข่าวในทีวีแล้วจ้ะ เดี๋ยวน้อยจะรีบหาทางกลับไปเลยนะจ๊ะ
อย่าพึ่งเลยลูกงานเองมันเยอะยายไม่อยากให้เองเหนื่อยต้องเดินทางเที่ยวไปเที่ยวมา
งั้นยายมาหาน้อยที่กรุงเทพได้ไหม
อ๋อได้ เดี๋ยวยายดูเพนมันก่อนนะถ้ามันว่างเมื่อไหร่ยายให้มันพาไปหานะ
จ้ายาย ยายแล้ว พี่ อ๋อพี่มะลิสบายดีนะจ๊ะ ฝากบอกป้าเพนให้ด้วย
ได้เดี๋ยวยายจะบอกเพนมันให้นะ เออ อ่ะ
มันวางไปแล้วเหรอแม่
มัน
ว่าไง
มันบอกว่านางมะลิน่ะสบายดี
เอาเหรอ แม่วันนี้มันมีแต่ข่าวดีนะแม่
น้อย ยิ้มหน่อยสิ แฟนคลับมารอแล้ว โอ้โห ตามมาถึงที่เลย
ค่ะ
อาจจะเป็น เช่นเพลงนี้ ที่ยังเขียนเรื่องราวไม่จบ ยังไม่ครบ ทุกคำที่ใจต้องการ แต่ฉันรู้ว่าเพลงนี้มันจะต้องสมบูรณ์สักวัน และวันนั้น ขอมอบมันให้เธอผู้เดียว กี่ล้านนาที อีกกี่ปีเธอยังมั่นคง กี่พายุโหมไม่มีวันแยกเราจากกันได้ กี่ร้อยพันวัน ถึงแม้ว่ายังไม่ถึงจุดหมายแต่เราจะไม่มีวันยอมพรากจากกัน
หลวงพ่อครับ ผมขอฝากกุจิไว้สัก 2-3 วันนะครับ
คราวนี้จะไปไหนล่ะ
คือ ผมแต่งเพลงให้น้อยเพิ่งจะเสร็จก็เลยจะเอาไปให้น้อยครับ
เองนี้เจ้าบุตรเจ้ากรเหมือนพ่อไม่มีผิดเลยนะ เดินทางปลอดภัยล่ะ
นมัสการนะครับหลวงพ่อ
โอเปอเรเตอร์โทรขึ้นมา บอกว่านายมาหาน้อย
ครับ
น้อยไม่อยู่ ไปออกงานกับพี่อาทิตย์ แล้วนายกลับมา มีอะไรหรือเปล่า
ผมเอาของมาฝากไว้ให้น้อยครับ
ฝากไว้ที่ฉันก็ได้ อะไรอ่ะ
ผมแต่งเพลงให้น้อยครับ
เดี๋ยวฉันไม่ทำงานแล้ว นี่ เดี๋ยวเตรียมเพลงไว้เลยนะเดี๋ยวแม่ฉันมาฟัง
ได้ครับ
ฮัลโหล เดี๋ยวฉันมานะ
พี่ก๊อฟจ๋า พี่ก๊อฟทำอะไรอยู่ล่ะจ๊ะ
ทำอะไรดีคะ
เนี่ยมะลิว่างตั้งอาทิตย์หนึ่งนะจ๊ะมะลิก็เลยแวะเข้ามาหาพี่ก๊อฟป่ะจ๊ะ คิดถึงจังเลยจ้ะ
งั้นเดี๋ยวมะลิไปรอพี่ข้างนอกก่อนดีกว่านะพอพี่เสร็จงานอ่ะเดี๋ยวเราไปทานข้าวกัน
มะลิรอที่นี่ไม่ได้เหรอจ๊ะ
เดี๋ยวนายมาเห็นนะสิ
โถพี่ก๊อฟจ๋ามะลิขอ ดูห้องทำงานของพี่ก๊อฟไงจ๊ะ นะพี่ก๊อฟนะ <laughs>
ผมนัดคุณพิชิต ให้แฟกซ์มาภายในวันนี้ครับ
ฉันอยากให้ออกซิงเกิลใหม่นี้เร็วๆนะ เอ๊ะวันนี้ตาพีจะเข้าบริษัทหรือเปล่าอ่ะ เป็นไงบ้าง โอเคใช่ไหม
โอเคครับ
อืม อะไรไม่โอเคบอกเลยนะ
ได้ครับ
เนื้อเพลงนี่ ไม่ใช่ของครูพิชิตนี่
อ๋อคุณพีเป็นคนเอามาครับ
มะลิเห็นกระตาเลยจ้ะว่านางน้อยมันเอาเนื้อเพลงพี่นโมทิ้งลงถังขยะเลยจ้ะ